สวัสดีค่ะทุกคนโซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าเองนะคะ หลังจากที่เราขึ้นเขาเสร็จแล้วเราก็ลงมาวัดแล้ว ต่อจากนี้เราก็จะไปหาของกินกันนะคะ และเมื่อเรากินเสร็จแล้วเราก็จะไปต่อที่โอบาระไปชมดอกซากุระสี่ฤดูค่ะ ตอนที่ซนลงคลิปนี้ก็อาจจะเหลือเวลาไม่มากแล้วในการที่จะมาเที่ยวที่นี่นะคะ เพราะว่าเทศกาลนี้จะจัดแค่ในเดือนพฤศจิกายนเท่านั้นนะ เอาไว้ปีหน้าก็ค่อยไปเที่ยวกันก็ได้ค่ะ แต่ถึงแม้จะเลยเดือนพฤศจิกายนไปแล้ว แต่ก็ไปเที่ยวกันได้นะทุกคน ถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างอย่างเงี้ย อยากจะไปประมาณเดือนธันวาก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ก็แค่จะไม่มีร้านค้ามาเปิดเยอะแบบนี้แล้วนะคะ คุณป้าในทัวร์เขาก็แนะนำว่าสักเดือน 3 ก็ให้มาเที่ยวอีกทีก็ได้ เพราะว่าบนภูเขาก็จะมีซากุระบานเหมือนกันค่ะ มาประเดิมที่ร้านแรกกันเลยนะคะ จัดอาหารจานหลักก่อนค่ะ นี่ก็คือร้านอูด้งและโซบะนะ ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากเลยค่ะ คนต่อแถวคิวยาวเวอร์ มีหลายเมนูเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นผักรวมหรือว่าเต้าหู้หวานทอดก็คือคิซึเนะเนาะ แล้วก็มีเป็ดด้วยทุกคน จริงๆอ่ะเป็ดอ่ะหากินได้ยากมากนะในญี่ปุ่นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเมนูที่น่าสนใจ แต่ว่าโซนอาจจะแนะนำให้กินเมนูซังไซค่ะ ก็คือผักรวม เพราะเมนูนี้ก็หากินได้ยากเหมือนกันนะคะ ต้องอยู่ตามธรรมชาติสุดๆ เพราะว่าเป็นผักที่เก็บมาจากบนภูเขานั่นเอง แต่ก็จะมีแต่ผักจริงๆนะ สำหรับคนที่ไม่ชอบผักเราก็สั่งอย่างอื่นก็ได้เนาะ แล้วก็เขาก็จะถามเราว่าจะเอาเป็นอูด้งหรือว่าโซบะ ซนเลือกเป็นโซบะนะคะ เพราะว่าซนถามเขาว่าฉันควรจะกินอันไหนเหรอถ้ามากินที่นี่เนี่ย เขาบอกว่าโซบะดีกว่าค่ะ พอเรารับบัตรคิวแล้วเราก็มาต่ออีกแถวหนึ่งเพื่อที่จะมารับอาหารนะคะ รวดเร็วมากนะคะทุกคน เพราะว่าเขาเตรียมการมาอย่างดีมากเลยเป็นขั้นตอนสุดๆ ระหว่างที่ยืนรอเราก็หยิบตะเกียบนะคะ แล้วก็เตรียมใส่พริกนะคะ ถ้าเราอยากจะเพิ่มความเผ็ดรสชาติให้กับซุปของเราเนอะ เพราะว่าซุปจะค่อนข้างจืดนะคะ กินง่ายเบาท้องดีต่อสุขภาพค่ะ ตอนแรกซนก็สองจิตสองใจอยู่นะว่าจะกินร้านนี้ดีไหม เพราะว่าคนต่อโคตรยาวเลยค่ะ และตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงแล้วด้วยนะ ซนต้องขึ้นรถกลับไปประมาณบ่ายโมงนะคะ ก็มีเวลาไม่มากเนอะ ก็แบบเอ๊ะเราจะทันไหมนะ ปรากฏว่าแป๊บเดียวเองทุกคน คือถึงแม้ว่าแถวจะยาวแต่เขาแบบทำมาเหมือนพร้อมเอาไว้แล้วอะค่ะ ใช้เวลารออยู่ที่ประมาณ 15-20 นาทีเองนะ เราก็นั่งกินชิลๆไปกินอีกประมาณ 15 นาที แล้วก็ยังเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงให้ไปกินอย่างอื่นอีกนะคะ แล้วดูนี่สิ โอ้ น่ากินไหม คืออากาศก็ค่อนข้างจะเย็นนะคะ แล้วพอเรามากินอะไรร้อนๆเนี่ยก็รู้สึกฟินสุดๆไปเลย ควันนี่คือเยอะมาก ส่วนยังโชคดีตรงที่ว่าได้ที่นั่งพอดีเลยค่ะ มีคนลุกออกไปพอดีไม่อย่างนั้นก็คงต้องเดินวุ่นหาที่นั่งอยู่นานเลย ส่วนชอบกินคำใหญ่นะ แล้วดูนี่คือเอาคำใหญ่เข้าปากเสร็จโคตรร้อนเลยอ่ะ ร้อนมากเลยนะ แต่เก็บสีหน้าท่าทางนะคะ เพราะว่าเราถ่ายวิดีโออยู่ <laughs> แต่ในปากคือร้อน เส้นค่อนข้างนิ่มนะ เคี้ยวง่ายนะ คือมันจะมีเส้นโซบะบางอย่างอะค่ะ เขาก็จะมีส่วนผสมของเมล็ดโซบะ มันจะทำให้มีความแข็ง มีความกรุบ แต่ว่าอันนี้คือเหมือนไม่ได้ผสมอะไรอะ รู้สึกว่านิ่มมากเลยค่ะ ซึ่งกินพร้อมกับผัก ผักก็จะมีความกรุบๆนะคะ ก็เข้ากันได้ดีอยู่นะ มีหลาย texture ให้ได้กินนะคะ ส่วนผักในชามที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็จะเรียกว่าผักวาราบินะคะ มันจะเป็นแท่งยาวๆ แล้วก็จะขดๆอ่ะ ในซูเปอร์ก็มีขายนะ ซนก็เพิ่งรู้นั่นแหละ เพราะว่ามีคนญี่ปุ่นบอกซนมาอีกทีเหมือนกัน แล้วก็แปลกมากเลยนะทุกคน ชามนี้อ่ะ มันน่าจะเก็บความร้อนได้ดีหรือเปล่า ซนก็ไม่แน่ใจนะ กินตั้งนานมันยังร้อนอยู่เลยอ่ะ ไม่หายร้อนสักทีนึง เมื่อเรากินเสร็จแล้วเราก็เอาไปคืนเขาด้วยตัวเองนะคะ
ごちそうさまでした。
ของกินอีกหนึ่งอย่างที่ซนแนะนำนะ เวลาเข้ามาแบบว่าในพื้นที่ธรรมชาตินะคะ เราควรกินปลาอายุย่างค่ะ เพราะเป็นปลาที่ค่อนข้างจะหายากในเมืองอะนะ แล้วก็มันจะตัวจิ๋วเดียวด้วยค่ะ แต่ว่าที่เนี่ยมันใหญ่มากทุกคน ราคาแค่650เองอะ ก่อนหน้านี้ซนไปกินประมาณ700แม้ แต่ตัวจิ๋วเดียวเองอะ คือมันไม่ใช่ทุกที่นะที่จะได้ปลาตัวใหญ่อะค่ะ <laughs> ถ้าเราไปกินที่อื่นอย่างเงี้ย บางทีมันก็อาจจะได้ตัวเล็กมานะคะ เรากินได้ทั้งตัวเลยนะ เห็นบางคนกินทั้งตัวไปเลยอะ กินหัวไปด้วยอะ กินกระดูกไปด้วยอะ <laughs> คือแบบโหดจัด แต่ซนไม่สามารถจะเคี้ยวได้แบบเขานะ ก็เลยก็ต้องคายก้างออกมานะคะ แล้วกัดได้แบบเต็มปากเต็มคำมากเลยอะ เนื้อปลาคือดีงามนุ่ม แล้วมีความเค็มของเกลือนิดนึง อร่อยฟินเวอร์ จนแบบอยากจะซื้อกลับบ้านไปอีกตัวนึงอะ ปกติคือเราก็ ไม่อยากจะกินเยอะใช่ไหม เอากินให้มันรู้พอนะ เพื่อเราจะไปเก็บท้องอย่างอื่น แต่ก็อยากจะซื้อเพิ่มมากเลยอะ แต่สุดท้ายก็แบบ ทำใจไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องกลับนาโกย่าใช่ไหม มันถึงตอนนั้นมันก็คงจะแบบเหี่ยวแห้งเย็นชืดไปหมดแล้วอะค่ะ ก็เลยกินที่นี่ตัวเดียวพอ จริงๆเมื่อกี้นี้อาจจะมีหลายคนเห็นมันขายอยู่ที่ข้างร้านกับข้าวเหนียวปิ้งที่ราดซอสมิโซะนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่ควรจะมากินเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดไอจิเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างจะหาซื้อได้ยากนะ ก็จะซื้อได้ตามท้องถิ่นเนี่ยแหละค่ะ ชื่อของโมจินั้นก็คือโกเฮโมจินะคะ กินข้าวแล้วเราก็มาต่อที่เครื่องดื่มกันค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้อะไรหรอกนะ แค่เห็นว่ามันน่ารักดีนะคะ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ก็เลยมาซื้อนะคะ แล้วดูบัตรอันนี้น่ารักมากทุกคน อันนี้คือบัตรคิวนะคะ พอเขาเรียก มันจะมีแบบว่าฮะฮิฮูเฮโฮเป็นอักษรเสียงภาษาญี่ปุ่นนะคะ ของซนได้บัตรฮินะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าฮิได้ของแล้วอะไรอย่างงี้ <laughs> ส่วนรุ่นพี่ซนได้ ฮะ เขาก็จะเรียกฮะได้ของแล้วนะอะไรอย่างงี้ ถามว่าซนอยากกินไหมก็เปล่านะคะ จริงๆมันมีน้ำอย่างอื่นขายด้วยนะ แล้วก็จะมีแบบธรรมดาด้วยที่ไม่มีมัสเมโล่นะ แต่ว่าเพื่อการถ่ายรูปที่น่ารักนะคะ เห็นแล้วมันแบบเอ้ยน่ารัก ก็เลยซื้อมาด้วยนะ จริงๆซนก็ไม่ได้ชอบกินมัสเมโล่ขนาดนั้นหรอกนะ <laughs> มันชิ้นใหญ่เวอร์เลยอะทุกคน ตัวมัชเมโล่ก็จะมีความหวานนะคะ ส่วนตัวช็อกโกแลตร้อนก็จะขมเลยนะ เอาล่ะ ต่อไปเราก็จะนั่งรถไปโอบาระนะคะ อันนี้เมื่อกี้นี้เห็นสติกเกอร์ไหมคะ สติกเกอร์อันนี้ก็คือ เป็นของที่ให้ลูกทัวร์แปะเอาไว้นะ จะได้รู้ว่ามากับทัวร์ไหนนะคะ แล้วด้านหลังเขาก็จะแปะ เบอร์โทรของคนคุมทัวร์นี้เอาไว้ด้วยนะคะ เผื่อเวลาเราหากันไม่เจอเนาะ เขาก็จะ ให้เราติดต่อไปนะคะ จากโครันเคไปโอบาระจะใช้เวลา 40 นาทีนะคะ แต่ถ้ารถติดก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ รถทัวร์ก็จะมาจอดที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะกระดาษโอบาระวาชิโนะฟุรุซาโตะนะคะ แล้วจะปล่อยให้เราเดินเล่น 2 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็นัดกันเจออีกทีที่สวนสาธารณะชิกิซากุระซึ่งคนคุมทัวร์ก็จะเป็นคนพาเราไปนะคะ ในระหว่างนี้ถ้าเราอยากแวะไหนกลางทางแล้วก็แวะได้เลยค่ะ แต่ว่าคนคุมทัวร์ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะ ไม่รอเรานะคะ เขาก็จะไปรอตรงนู้นเลย ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราแวะเราก็ต้องหาทางกลับไปตามที่เขาบอกนะคะ เขาก็จะให้แผนที่เรามาเนาะ ซนก็คิดว่าแวะซะหน่อยดีกว่า เพราะว่าเขาจะไม่ย้อนกลับขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกทัวร์หลายคนที่มาแวะที่นี่เหมือนกันค่ะ
อันนี้คือเขาปล่อยเรามาทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ <laughs> จริงๆเขาก็จะให้เราเดินนี่แหละ แล้วก็ไปหาจุดนัดพบ แต่ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาแวะตรงนี้ก็แวะได้ แล้วก็ค่อยเดินตามไป
ในบริเวณของพิพิธภัณฑ์ก็จะมีใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆ ท่ามกลางธรรมชาติให้ชมด้วยนะคะ นอกจากพิพิธภัณฑ์ที่ให้เราชมผลงานแล้วนะคะ เราก็สามารถทำเองได้ด้วยนะ แต่ว่าเราก็ต้องจองล่วงหน้าก่อนนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้อยากทำเอง เราไม่ได้จองมาเนี่ย เราก็สามารถซื้อของกลับไปเป็นของฝากได้เหมือนกันค่ะ มีร้านค้าขายเหมือนกัน น้องคนนี้ก็คือมัสคอตนะคะ ที่ชื่อว่าโอบาลักกี้นะคะ เป็นคำที่มาจากโอบาระบวกกับลักกี้ที่แปลว่าโชคดีนะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้เขาก็กำลังทำกระดาษย้อมกันอยู่นะคะ ในใจก็แอบอยากทำนะ แต่ว่าเวลาก็คงไม่พอเนาะ ก็เราก็มาชมของฝากกันดีกว่าค่ะ คือน่ารักมากเลยทุกคน ดูมีความเป็นญี่ปุ่นสูงสุด แต่ซนก็หักห้ามใจตัวเองนะ ไม่ให้ซื้อนะ มีหลายอย่างเลยอะที่อยากจะเอากลับบ้านมาเป็นของฝากนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกโคมไฟนะคะ คนญี่ปุ่นชอบมาก คุณป้านี่คือซื้อกลับไปลูก2ลูกเลยค่ะ เอาล่ะชมเสร็จแล้วเราก็เดินกันต่อนะคะ หนทางยาวไกลค่ะ
ก็คือเป็นทัวร์แบบว่าให้เดินจริงๆนะคะ walking เขาบอกทัวร์นี้ walking เพิ่ง ก็คือว่า ตอนนี้เราอยู่โอบาระนะคะ มาดูซากุระ แต่ว่าเขาก็ปล่อยเราทิ้งไว้กลางทางนะ <laughs> ปล่อยไว้ตรงซีเห็นไหมทุกคน มันเป็นเหมือนกับอะไรอะ เขาเรียกอะไรเหมือนกับว่า พิพิธภัณฑ์ ศิลปะ เกี่ยวกับพวกกระดาษเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนไทยอะค่ะที่เป็นแบบว่าเอาไปแช่สีๆแล้วก็ได้ผ้าแบบว่ากระดาษสวยๆออกมาเป็นลายอย่างเงี้ย แล้วจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครจะเดินกับไกด์ก็ได้นะก็คือไกด์เขาเดินไปแล้วค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าใครอยากแวะกลางทางตอนไหนก็แวะได้นะแต่ว่าก็ เสร็จแล้วก็เดินตามกันมานะ นี่เห็นคนข้างหน้าที่เดินเดินกันไหมคะ ก็คือก็เดินไปเหมือนกันนะคะ จุดนัดพบนี่ก็อยู่ตรง A ไหม A หรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ <laughs> ก็คือให้เราเดินไปเรื่อยๆเดินตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะเจอเองอะ โอ้ เราก็ชมป่าเขาไปข้างทางนะคะ
ตอนนี้เราถึงสวนโอบาระฟูเรไอแล้วนะคะ แต่ว่าที่ใกล้ๆก็จะมีศาลเจ้านะคะ ศาลเจ้าค่อนข้างจะเก่าหน่อยนะ ดูแบบว่ามีความเก่าแก่สูงมากเลย เหมือนจะกึ่งปล่อยให้ทิ้งร้างยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ แต่ก็ยังมีคนมากราบไหว้กันอยู่นะคะ ในระหว่างนี้ซนก็เจอรุ่นพี่ด้วยนะ เป็นรุ่นพี่ที่ เจอกันสมัยเมื่อเคยทำงานล่ามด้วยกันนะคะ ตอนที่อยู่ในการท่องเที่ยวญี่ปุ่นนี่แหละหลายปีก่อนนะคะ แล้วเขาก็มาทำงานที่ญี่ปุ่น เราก็เลยได้มาเจอกันนะคะ แบบเหมือนจะบังเอิญแต่ก็ไม่บังเอิญคืองงไหม คือซนจะมาทัวร์ที่นี่โครันเคแล้วก็มาโอบาระ ส่วนพี่เขาบอกว่าพี่เขาก็จะมากับเพื่อนเขาเหมือนกัน ก็จะพามาที่นี่ในวันเดียวกัน แล้วตอนแรกเราก็คุยกันว่าสรุปเราจะได้เจอกันไหม เพราะตอนแรกซนคิดว่าทัวร์ของซนอาจจะพาซนเดิน แต่ปรากฏว่าคือปล่อยให้ซนฟรีสไตล์อย่างนี้ไง เราก็เลยมีเวลาได้มาเจอกัน แล้วก็มาถ่ายรูปด้วยกันนะคะ แล้วก็ไม่รู้เลยนะ ทีแรกไม่รู้ว่าอยู่ไหนกันนะ ก็บอกว่าพี่หนูอยู่ตรงนี้แล้วเอาแผนที่ให้พี่ดู พี่เขาก็บอกว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่อยู่ไหนน้อง <laughs> ต่างคนต่างไม่รู้จนสุดท้ายก็เลยแบบจะได้เจอกันไหมนะก็ปล่อยไปก็เลิกทักกันสักพักหนึ่งปรากฏว่าเดินไปเดินมาเอ้าเจอกันเฉย เป็นการนัดแบบเหมือนกึ่งนัดเหมือนกึ่งไม่นัดคือได้เจอกันก็โอเค แล้วตรงนี้ก็จะมีพวกแบบว่าร้านค้าเล็กๆน้อยๆเนาะอาจจะไม่เยอะเท่าโครันเคนะคะก็มีให้กินอยู่นิดนึงนะตรงนี้ก็จะมีชิกิซากุระนะคะซึ่งเป็นซากุระสี่ฤดูก็คือบานทั้งในฤดูใบไม้ผลิและใบไม้ร่วงนะคะแต่ว่าจะสวยที่สุดก็คือตอนฤดูใบไม้ร่วงนี่แหละค่ะถ้าเราอยากดูชิกิซากุระที่สวยงามนะคะที่มีสอดแทรกกับใบไม้เปลี่ยนสีสีส้มเนี่ยเราควรจะขึ้นไปเซนมิ ชิกิซากุระโนซาโตะนะคะซึ่งอันเนี้ยเราต้องนั่งรถรับส่งขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะคะแต่รอบนี้ซนไม่ได้ขึ้นไปนะเพราะซนไปกับพี่จีดแล้วนะคะเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวซนจะตัดคลิปมาให้ดูอีกทีนึงเนาะว่าเป็นยังไงส่วนทริปนี้เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะนี่เราก็กลับมาถึงนาโกย่านะ จนถึง5 โมงเย็นพอดีเลยนะคะ ขากลับเราก็ขึ้นทางด่วนเหมือนเดิมนะคะใช้เวลาประมาณ 50-1 ชั่วโมงเพราะว่ารถไม่ติดนะคะมารอบนี้คือโชคดีมากเลยค่ะเพราะว่าตอนแรกทุกคนบอกว่ารถติดแน่นมากไม่มีใครอยากไปเลยคะแนนทัวร์นี้ซนให้ 7.5 คือทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเลยค่ะมีความเป็นมิตรแล้วก็ทำทุกอย่างได้โอเคออกมาดีหมดเลยแต่ว่าราคาค่อนข้างสูงนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โซนด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาตาเนบาย